หาถามบริการทำหน้าฟรี ทราบหรือเปล่าการที่รูขุมขนกว้างทำให้ผิวของเรานั้นไม่เรียบเนียนค่ะ เกิดจากการที่รูขุมขนขยายใหญ่ผิดปกติทำให้ผิวดูหยาบกร้านไม่เรียบลื่น และเพิ่มความเสี่ยงในการสะสมสิ่งสกปรกได้ทำให้เกิดการอุดตันและเป็นสิวง่ายขึ้นได้ด้วยค่ะ สาเหตุหลักมาจากต่อมไขมันผลิตน้ำมันมากจนเกินไปค่ะ และวันนี้มีวิธีดูแลและลดปัญหารูขุมขนกว้างมาฝากกันด้วยนะคะ เริ่มจากทำความสะอาดผิวด้วยเจลล้างหน้าไรฟา15 เป็นเจลล้างหน้าอ่อนใสลดสิว ล้างหน้าวันละ2 ครั้งเช้าเย็น หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าให้เช็ดผิวด้วยเอ็นเพียวหนึ่งเดียวของโทนเนอร์ค่ะ ช่วยปรับสมดุลผิวกระชับรูขุมขนลดการเกิดสิว เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ควบคุมความมัน ใช้สกินแคร์ที่ควบคุมความมันและกระชับรูขุมขนอย่างเนอริดแอลค่ะ ให้ความชุ่มชื้นกระชับรูขุมขนลดการเกิดสิว หลีกเลี่ยงพฤติกรรมทำลายผิว ปกป้องผิวจากแสงแดดและรังสี UV ด้วยการใช้ครีมกันแดดเนอริดซันบล็อก SPF 30 เป็นประจำทุกวัน ก่อนนอนทา CBC Soft Cream ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนค่ะ ซื้อเมนูเซตเวชสำอางแก้ปัญหารูขุมขนกว้าง ถามทรีทเมนต์ฟรี เช่น มาร์ค charcoal มาร์คสาหร่ายธนาคารไว้สครับ หรืออื่นๆฟรีค่ะ รับคูปองถามบริการทำหน้าฟรี ได้ที่ช่อง Line หมอมวลชน Facebook หมอมวลชน หรือที่หน้าร้านทุกสาขาได้เลยนะคะ